Ali Caches. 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 Ali Caches.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ลืมท่าเต้นไปแล้วใช่ไหมลูก อะไรนะคะ ยังไม่ลืม เต้นยังไงนะ ตึงตึงตึงตื้อรือรือตึงตื้อรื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 อตึงตึง โอเค พอหอมปากหอมคอนะลูก ออกกำลังกายขยับกายกันนิดนึงนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ คุณครูต่อยกันทมณีคณะสิทธิพรสุทธะจากโรงเรียนสามแยกบางคูรัดวันนี้คุณครูมาด้วยความคลึกครื้น ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมาเรียนเรื่องร่างกาย แต่ไม่ใช่ร่างกายของเราแล้วล่ะนะคะคาบที่แล้วคุณครูสอนเรื่องร่างกายของพืชใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของพืช วันนี้เรามาดูร่างกายของสัตว์กันจ้าพร้อมไหมจ้าเด็กๆจ๋าพร้อมไปนะคะ แทนแทนมาแล้วจ้า อะไรคะลูก วันนี้เราจะมาเรียนส่วนประกอบของ ของอะไรคะ เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมอ้าวไม่ใช่สินะคะ เห็นอะไรลูก เห็นปลานะคะ ปลาปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็ง อ้าวไม่ใช่สิ <laughs> อ้าวคุณครูท่องผิดแล้วล่ะนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนส่วนประกอบของปลา สวัสดีจ้าเด็กๆ เด็กๆจ๋าพร้อมที่จะไปดูส่วนประกอบของเราหรือยัง ว่าเรามีหน้าที่ส่วนประกอบหน้าที่ของเรานี่เหมือนกับเด็กๆไหม พร้อมแล้วใช่ไหม ไป อ่าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ โอเคเนาะลูก นี่คือปลานะคะ ส่วนประกอบของปลานี่ปลาตัวเป็นๆเลยนะคะลูกนะคะ ตายแล้วค่ะลูกตายแล้วนะคะ เรามาดูส่วนประกอบแรกกันเลยนะคะ ของปลา ปากค่ะลูก ปากของปลาคือตัวนี้นะคะ เรียกว่า mouth เหมือนกันเนาะ mouth นะคะ ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่อะไรคะ บางคนบอกว่าเห็นปลาอยู่ในน้ำอ้าปากอย่างเงี้ยคุณครูทำไมปลามันไม่หยุดบ่น ปลาเขาไม่ได้บ่นนะคะลูก ปลาเขาหายใจค่ะ เขาหายใจทางเหงือกค่ะลูก เขาหายใจทางปากนี่แหละ ใช้เหงือกนะคะในการหายใจ เพราะว่าปลาเป็นสัตว์น้ำเนาะ อยู่ในน้ำนะคะ ดังนั้นปลาก็มีปากเหมือนกับมนุษย์ของเรา ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบ ต่อไปของปลากันเลยนะคะลูก อะไรคะ มีสองข้าง เห็นไหมลูกคืออะไรคะลูก ตาค่ะลูก ตออาตา ภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes นะคะ eyes E Y E มี S ด้วยนะคะ มีตาสองข้าง เอ๊ะแต่แปลกมากเลยอะเห็นตาครูต่อยไหม ตาครูต่อยมีอะไรแตกต่างจากปลา อ๋อ เปลือกตา นะคะ ตาปลาไม่มีเปลือกตา เอ๊ะ แล้วเขาจะหลับได้ยังไงอะเขามองเห็นนะคะลูก มองเห็น แต่ปลาเนี่ยนอนหลับนะคะ สังเกตได้จากอะไรคะลูก เวลาปกติเราจะเห็นปลาเขาจะไม่อยู่นิ่งเขาจะวิววิวว้าวว้าวว้าววิวว้าวว้าวว้าวใช่ไหมลูก แต่ถ้าเขาอยู่นิ่งๆอ่ะ หรือว่าเรา ปิดไฟ นะคะ หรือว่าในที่มืด เขาก็จะไปแอบอยู่แถวโพรงโพรงหญ้าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะ หลับ เรามาดูส่วนประกอบต่อไปของปลากันเลยค่ะลูก อะไรคะ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้คุณครูไปซื้อที่ตลาดมา แม่ค้าบอกว่า อ่า เขาตายจากการขนส่งนะคะ คุณครูไม่ได้ฆ่านะคะ แม่ค้าก็ไม่ได้ฆ่า อ่ะนะคะลูก ตรงนี้ถ้าเวลาเขามีชีวิตอยู่ เวลามันทิ่มเราเจ็บมาก เขาเรียกว่าอะไรคะลูก ภาษาไทยเรียกว่า ครีบนะคะ คอควายรอเรือสระอี บอใบไม้ค่ะลูกครีบ ครีบปลานะคะ ครีบปลา ภาษาอังกฤษเรียกว่า fin นะคะ fin F I N fin ครีบ มีไว้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ หลายคนตอบถูก มีไว้ช่วยให้ปลา ว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ ว่ายน้ำนะคะ ส่วนประกอบสรีระของเขาก็จะมีครีบนี่แหละค่ะลูกนะคะ ครีบ ค่ะ แล้วก็มาถึงส่วนประกอบต่อไปนะคะลูก คืออะไรคะ คือ คือเกล็ดปลาค่ะลูก เกล็ดปลา อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือผิวหนังของปลานั่นแหละนะคะ เนื่องจากปลาเนี่ยเป็นสัตว์น้ำแล้วก็มีลำตัวอ่อนนิ่มนะคะ เขาเลยมีเกล็ดค่ะลูก ป้องป้องกันให้ตัวเองแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าเราขูดเกล็ดเขาออก ก็เท่ากับเราเอาผิวหนังเขาออกนะคะลูก ดังนั้นปลาเลยมีเกล็ดปลา เกล็ดปลากินได้ไหมคะ กินไม่ได้ค่ะลูก กินไม่ได้ แข็งๆใช่ไหมลูกนะคะอ่ะให้ดูชัดๆเลย เกล็ดปลา นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงส่วนประกอบสุดท้ายของปลากันแล้ว คืออะไรคะลูก โอ้ยวายไม่ใช่สิคุณครูไม่ใช่ปอบ <laughs> อ่านะคะ คืออะไรคะลูก คือหางค่ะลูก หางภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ tail นะคะ T A I L tail แปลว่าหางนะคะ หางปลาทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ช่วยการเคลื่อนเคลื่อนไหวนะคะ ปลาเขาก็จะเวียนว่ายในน้ำ เวลาว่ายปลาเห็นปลาว่ายในน้ำแล้วมีความรู้สึกว่าอยากเป็นปลาจังเลย ใช่ไหมลูกนะคะทำไมเวลาเรากระโดดลงน้ำมันช่างว่ายไม่เหมือนปลาเลยนะคะ เพราะเราไม่มีหางไงคะลูก ปลาเขามีหางนะคะ ดังนั้นปลามีหางช่วยในการเคลื่อนไหวในการว่ายน้ำนะคะลูก และเราก็เรียนรู้ส่วนประกอบของปลาไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูพานักเรียนไปดูแผนภาพอีกหนึ่งรอบพร้อมแล้วใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวนี้เราจะเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ คุณครูก็จะเพิ่มเติมวิชาทรายให้ นักเรียนจะได้มีความรู้ภาษาไทยคู่กับวิชาทรายไปด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนในแผนภาพกันนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้และสรุปร่วมกันอีกทีนึงนะคะลูก และเราจะเห็นว่าแผนภาพปลาเนี่ยนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ปลาประกอบด้วย mouth M O U T H mouth ปากค่ะ มีอะไรอีกคะลูก มีครีบ อ่า ครีบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า fin F I N fin นะคะ คือครีบ มีอะไรอีกคะลูก มีหางค่ะลูก T A I L tail แปลว่าหางปลานะคะ มีอะไรอีกคะ มี eye มีตาเหมือนเราเลย E Y E eyes เติม S ลงไปด้วย มีสองตานะคะ และก็มีเกล็ดนะคะ มีเกล็ด ภาษาอังกฤษนะคะ S C A L E scale แปลว่าเกล็ดปลาค่ะ ค่ะลูกวันนี้เราก็เรียนเรื่องส่วนประกอบภายนอกของปลาไปแล้ว แต่มีหลายคนถามคุณครูว่า เอ๊ะทำไมปลามันไม่มีหูอ่ะ แต่ปลาได้ยินนะคะ ส่วนประกอบภายนอกของปลาเนี่ยเราจะไม่เห็นหูของเขา แต่ปลาได้ยินเสียงและได้ยินเสียงดีกว่าเราอีกด้วย เพราะว่าเขาจะเขาจะใช้เส้นข้างลำตัวนะคะ ส่งสัญญาณเข้าไปในหูชั้นใน ดังนั้นหูของเขาอ่ะเป็นหูชั้นในทีเดียวอยู่ในตัวปลาเลย เขาก็จะได้ยินเสียง ดังนั้นปลามีหูนะคะ ปลาไม่ได้ใช้ปากในการฟังเสียงนะลูก ปลาใช้ปากในการหายใจ แล้วก็กินของกินอาหาร กินพืชกินสัตว์ ใช่ไหมคะ ปลามีหูนะจ๊ะเด็กๆ แต่มองไม่เห็นนะคะ โอเคนะคะลูก ตายแล้วกลิ่นกลิ่นหอมกับข้าวจากข้างบ้านมาแล้วนะคะ ช่างยั่วยวนหัวใจคุณครูต่อยเหลือเกิน ยังไงคุณครูต่อยฝากการบ้านที่ที่ให้ไว้ด้วยนะคะ อัดคลิปแล้วก็วาดรูปส่วนประกอบของสัตว์ที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะคะ ส่งมาให้คุณครูสำหรับวันนี้ stay at home กินร้อนช้อนกลางล้างมือ รักทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพ ยอดก็ยังไม่นิ่งเลยนะคะ ยังไงเราต้องรักตัวเองไว้ก่อนนะคะ เราต้องป้องกันตัวเองออกไปข้างนอกก็ต้องใส่หน้ากากนะคะลูก หรือเป็นไปได้ไม่ต้องออกไปเลยล้างมือบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูต่อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะลูก บ๊ายบาย